ดีค่ะแม่เอี้ยง Channel วันนี้สื่อสร้างสรรค์สังคมเชื่อมโยงเศรษฐกิจสู่ชุมชน วันนี้ก็มาที่คีรีวงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็คือน้ำตกวังไม้ปักนะคะ คีรีวงที่ถือว่าอากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทย แล้วก็วันนี้ที่น้ำตกวังไม้ปักมีอะไรดีๆ ที่อยากจะเชิญชวนผู้คนเข้ามาที่นี่ เราจะมาดูน้ำตก แล้วก็ดูป่าแงะเหมือนกับวังปลาแงะ แต่วังปลาแงะนี่อยู่ที่น้ำตกวังไม้ปักค่ะ ค่ะ วังไม้ กินได้ไหม
กินได้ค่ะ
เอาไปทำอะไรกิน
ไม่กินเฉยๆเนี่ยเวลาเวลาสุก
เป็นผักเหนาะ เป็นผักเหนาะลูกใหญ่ๆเนี่ยนะ
ไม่ไม่ก็กินสุกค่ะ
อ๋อ ต้องให้สุกสีอะไร สีแดง
แดง
อ๋อ
ไปเดี๋ยวค่อยไปถ่ายที่นู้นสวยๆเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้มันเป็นลูกมะเดื่อนะคะ ระหว่างทางที่จะเข้าไปที่เราจะไปชมปลาเนี่ย มันจะมีต้นมะเดื่อ มะเดื่อยักษ์เลยอะ ลูกมันดูลูกๆนะคะ ถ้าจะให้มันจะหอมหวาน สีแดงๆ อ๋อ ไม่ใช่ว่าเอามาเป็นผักหน่อเหมือนลูกชิ่งลูกอะไร เป็นผลไม้ป่า อ๋อค่ะ ค่ะ โอ้ยมันมันมันสมบูรณ์มากนะคะ นี่ดูต้นนี้ดูต้นนี้ โอ้ตั้งแต่รากเลย ตั้งแต่รากขึ้นมา โอ้มันดกมาก มันดกมาก เป็นผลไม้ <laughs> ที่เด็กๆกินไหมคะ เด็กๆกินไหม
ชอบกินครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ แล้วก็เมื่อเดินมานะคะ ก็จะพบกับหาดทราย ซึ่งไม่ใช่ทะเลนะ เป็นหาดทรายริมน้ำตกหาดทรายของวังไม้ปัก น้ำตกวังไม้ปักนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีปลาเยอะแยะอีกเหมือนกันเนี่ยเด็กๆก็จะเล่นน้ำกับปลานะคะ เอาละค่ะ เอามาเร็วมาจับเร็วลูกมาจับปลาเร็วจับปลาเร็ว <laughs> เอาเร็ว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 เอาเร็วเร็วจับเร็วจับเลย <laughs> จับเร็ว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 เอาจับปลาเลยจับเลย จับมาตัวหนึ่งให้พันหนึ่งเร็วจับให้ได้ตัวหนึ่ง <laughs> นะคะ เป็นหาดทรายเป็นลานน้ำตก นะคะ สวยมากๆธรรมชาตินะคะ ใครอยากมาสัมผัสกับปลาโอ้ยมาเลย หนุกหนานหนุกหนานหนุกหนาน <laughs> เต็มไปหมดเลย <laughs> ใครมาเล่นน้ำมันเป็นเหมือนเอกชนแบบไม่เหมือนเป็นมุม มีคนไม่เยอะไม่พลุกพล่าน เป็นธรรมชาติจริงๆน่าเล่นน้ำมาก เอาละค่ะ ตรงนี้ก็ยังมีปลา เห็นไหมคะ ขนาดตรงนี้น้ำเชี่ยวก็ยังมีปลา นี่ถ้าเราลงไปเล่นน้ำเขาก็เล่น พอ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  เราตรงนู้นผ่านมาคีรีวงนะคะอย่าลืมมาที่น้ำตกวังไม้ปัก มาเล่นกับปลาแงะนะคะตัวใหญ่ๆเยอะมากแล้วก็มาที่หาดทรายของ น้ำตกวังไม้ปักสัมผัสกับปลา ธรรมชาติเล่นน้ำถ้ามาคีรีวงมาให้ถึงน้ำตกวังไม้ปักนะคะและแล้วก็มาถึงต้นน้ำของ วังน้ำตกวังไม้ปักนะคะต้นน้ำของคีรีวงสวยมากๆนะคะซึ่งตรงนี้จะแทบไม่มีคนเข้ามาแล้วก็รู้จักนะคะมาเล่นน้ำตกที่นี่ได้เลยนะคะอย่าลืมมาคีรีวงมาให้ถึงต้นน้ำคีรีวงนะคะตกไปนี้ ก็จะเป็นวังน้อยปักขอให้ทุกคน มาได้นะคะมาเล่นน้ำที่เป็นธรรมชาติผู้คนไม่มากมาย มาเลยเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย